าจะแบ่งให้เพื่อนๆนะครับแต่ก็มีจำนวนไม่มากนะครับเพราะในประเทศไทยเราถือครองกันมีประมาณ5ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับคู่มือบอกว่าจะเป็นเหรียญแวววับนะครับแบบไม่ผ่านใช้ u n c เนี้ยราคาคู่ควรจะอยู่ที่7 0็ดบถึงแปบาทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆประเด็นก็คือว่านะครับเวลานักสะสมเขามองเหรียญนะครับปฏิบอกเพื่อนๆเลยนะครับ1นึ่เขาจะดูว่า1ขั้นตอนที่1ก็คือเหรียญไม่บินนะครับ เหรียญไม่บินนะครับเอาไปเก็บต่อไปทําความสะอาดได้อยู่นะครับแต่ว่าได้อยู่ของเตียนักสะสมไหลท่านจะบอกว่าไม่ได้เพราะว่า,านักสะสมตัวจริงเนี่ยคือเขาจะเอาแบบ ไม่มีขนแมวแล้วเอาแบบวิบวับแบบไม่ผ่านใช้นะครับแต่สําหรับตีนะครับมาตรฐานของตีอาจจะต่ำกว่านักสะสมรายใหญ่นิดนึงตรงที่ว่านะครับขอแค่ไม่บินนะครับขนแมวเล็กน้อยนะครับตีก็จะบอกว่าได้อยู่นะครับได้อยู่ถึงพี่ๆหลายท่านบอกว่าไม่ได้นะครับแม่อยู่ของตีแปลว่าไม่ได้นะครับก็เป็นว่านะครับเหรียญนี้นะครับ ปีที่แล้วนะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับเรือนละยีบาทนะครับส่วนปีนี้นะครับก็อยู่ที่เพื่อนเพื่อนนะครับจะจะให้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่นะครับปรึกษากันแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าตีจะแบ่งให้เพื่อนเเท่าไหร่ดีนะครับปีที่แล้วแบ่งอยู่20ครับ